อิมินา สักกาเรนะ มานาสักกาเรนะ ตังสังฆัง สาวกสังโฆ นะโมตัสสะภะคะวะโต
มีวัตถุประสงค์ความเป็นมาในการดำเนินงานอย่างไรนั้นนะคะในโอกาสนี้ขอกราบนิมนต์พระครู พระครูสมุห์ศิลาศักดิ์สุเมโธนะคะผู้อำนวยการศูนย์บริการวิชาการพิเศษค่ะได้กล่าวถวายรายงานแก่ท่านประธานในพิธีค่ะขอกราบนิมนต์ค่ะ
กราบเรียน พระเมธีวัชราภรณ์ รองศาสตราจารย์ดร รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตร้อยเอ็ด เกล้าพระครูสมุห์ศิลาศักดิ์สุเมโธ ดรผู้อำนวยการศูนย์บริการวิชาการร้อยเอ็ด นี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอกราบ นิมนต์พระเมธีวัชราภรณ์รองศาสตราจารย์ดร รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีกล่าวเปิดโครงการในครั้งนี้ขอกราบนิมนต์ครับ
เจริญพรบุคลากรที่แต่งตัวแปลกๆมาเป็นตัวพรีเซนเตอร์เพื่อ อ๋อไม่ใช่เขาเรียกว่างามแบบอัศจรรย์
นอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เองขอถวาย คารวะ ดวงจิตดวงวิญญาณพระเดชพระคุณผู้เป็นปรมาจารย์ผู้ก่อตั้ง มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิเขตร้อยเอ็ดทุกรูปทุกท่าน อันมีพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิมงคลหลวงปู่ศรีมหาวิโน พระเดชพระคุณพระราชธรรมานุวัตรหลวงปู่เลื่อนสุขมโล พระเดชพระคุณหลวงปู่พิมพ์พระราชพุทธาจารย์ หลวงปู่พิมพ์ธรรมวุฒโธ แล้วก็อีกหลายๆรูปที่ว่าเป็นครูบาอาจารย์ก่อตั้งวิเขตร้อยเอ็ดวันนี้ ในส่วนของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิเขตร้อยเอ็ดนั้นได้จัด บุญประเพณี Songkran สืบสาน อนุรักษ์ส่งเสริม วัฒนธรรมซึ่งเป็นประเพณีที่เราได้ทำมา ถ้าดูข้อมูลประมาณ เป็นร้อยปีร่วมร้อยปี จากการเปลี่ยนผ่านจากปีใหม่แบบไทยอีสานก็คือช่วงเมษา แล้วกลับมาเป็นแบบสากลวันที่หนึ่งมกราคมไปดูข้อมูลเมื่อคืนนับได้แปดสิบสี่ปี ระดับแปดสิบปีหลายรอบแล้วเนี่ย นั่งในที่นี้นี่อาจจะมีใกล้เคียงแปดสิบปี รู้หรือเปล่าไม่ทราบอาจจะยังไม่ถึงไม่ถึงก็ใกล้เคียง ก็ถือว่าผ่านมาเป็นร่วมร้อยปี เพราะฉะนั้นประเพณีที่เราได้อนุรักษ์ษามาถึงปัจจุบันเมื่อกี้ฟังท่านผอ.รายงานว่า มีวัตถุประสงค์ประมาณ สามสี่ ข้อและจำได้คือ หนึ่งเพื่อเป็นการสืบสาน สองเพื่อเป็นการอนุรักษ์ สามเพื่อเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนนั้นได้มาร่วมกิจกรรม ทางมติตามมติวิถีไทยตามพุทธศาสนา และสุดท้ายคือเพื่อให้การส่งเสริม เพราะฉะนั้นการอนุรักษ์คืออนุรักษ์อะไร ส่งเสริมอะไร สืบสานอะไรสืบสานก็คือเป็นปีใหม่อะไรต่อขึ้นมา วันก่อนที่ในสารวัน Songkran แก่บุคลากรและก็ผู้มาร่วมงานวันนี้สถานีก็ขอ อ้างอิงเอาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอำนาจของคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อำนาจบารมีธรรมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์นั้นจงมาช่วยปกปักคุ้มครองรักษา บุคลากรของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาลัยรวมไปถึงประชาชนที่มาร่วมงานนี้จงเป็นผู้ที่มีความสุขความเจริญความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในชีวิตการงานชีวิตการศึกษาและท่านมีความประสงค์ ดำรงหมายในสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรมะอันเป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ นะ ทวารัตเยนะกตัง ขมามะพันเต
ธัมมจาริสุปตัมมังวะเต วานาคิเน วังตวังวิ
อิมินา สักกาเรนะ ภะคะวันตังอภิวาเท มิ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัม เท เรปมาเทนะ รูป กับฉันพระทหารเพลที่ห้องพระพรหม วชิรโสพลทางด้านห้องทางด้านหลังนะครับ